ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก็พบกับผมช่างหยัดนะครับ พบกับผมเช่นเคยช่างหยัดนะครับ NSRซิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ระบบการทำงาน ของ RC Valve ในรถ NSR Pro Arm และ ในรถ NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ Rrw นะครับ ในรถ Pro Arm และรถ Rrw ว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ นะครับ คันนี้ผมได้ใส่กล่อง Rrw มานะครับ คันนี้คันนี้เป็นกล่อง Rrw คันนี้เป็น NSR ตาเหลี่ยมก็จริง แต่ระบบไฟเป็นของ N-Pro นะครับ ยกของ N-Pro มาทั้งชุด นะครับ จะต่างกันที่จานไฟ ต่างกัน อ่า N-Pro กับ Rrw จะต่างกันที่จานไฟนะครับ ก็คือก็คือตำแหน่งตำแหน่งติ่งวาล์วนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน Rrw มันจะ Rrw มันจะมันจะเลื่อนไปด้านหน้าก็กว่านะครับส่วน N-Pro มันจะ มันจะอยู่ประมาณกึ่งกลาง ผมเคยลงไว้แล้ว ว่าติ่ง ติ่งที่ส่งสัญญาณเกี่ยวกับระบบวาล์วอ่ะ มันจะมีขีด mark มันอยู่ นะครับ มันจะมี mark ตรง ก็ย้อนดูโพสต์ด้าน หลังๆที่ผมโพสต์ไว้แล้วก็ในเพจ ผมก็จะโพสต์ความแตกต่างของจานไฟไว้นะครับ นะครับ อันนี้กล่อง Rrw และกล่อง N-Pro ที่ผมเตรียมมา เป็นรหัสนี้เลยครับที่เขาตามหากันนะ ที่เขาว่าว่ากัน หก ดี นะครับ หกจุด ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าว่ามันเป็นระระบบวาล์วมันต่างกันยังไง อันนี้ Rw นะครับ Rw ตอนนี้ซ่อมมา ซ่อมฝั่งนี้นะครับ ซ่อมเกี่ยวกับ ระบบไฟ ไม่เกี่ยวกับวาล์วนะครับ นี้ภาคจ่ายไฟของของ C ของ ด้าน ด้าน ซี ดี ไอ ด้านกล่องไฟมันเสียนะครับ ก็ซ่อมไปด้านนี้ไม่ได้ทำอะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน ว่าระบบการทำงานมันต่างกันตรงไหน ก็คือแต่ผมบอกต้องบอกไว้ก่อนว่าจานไฟยังเป็นของ N-Pro อยู่นะครับ จานไฟยังเป็นของ N-Pro อยู่ติ่งส่งสัญญาณเกี่ยวกับระบบวาล์วมันจะ ยังเป็นระบบของ N-Pro อยู่ นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี หลายๆท่านตั้งโทรมาถามทั้ง inbox เข้ามาในเพจ ทั้งทักเข้ามาในไลน์นะครับว่า ระบบการทำงานมันต่างกันอย่างไร ของ Rrw และ N-Pro แล้ววันนี้เราจะมารู้กัน บางท่านบอกว่ามันไม่มีระบบ ของ N-Pro ไม่มีระบบ ล้างวาล์วก็มีนะครับ บางท่านบอก อ่าระบบ ของ Rrw เปิดเร็วกว่า ของ N Pro เปิดช้ากว่าอันนี้ก็มีนะมีมีหลายๆท่าน ทักเข้ามาโทรเข้ามาเดี๋ยวเราวันนี้จะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน นี่เริ่มเริ่มที่กล่อง Rrw ก่อนนะครับตอนนี้เป็นกล่องซ่อมแต่ซ่อมเกี่ยวกับภาค ภาค ซี ดี ไอ ภาคไฟนะครับภาคจ่ายไฟ จ่ายไฟเกี่ยวกับระบบจุดระเบิด ด้านนี้เป็นฝั่งวาล์วไม่ได้ทำนะครับ ถ้าถ้ามันเสียพวก ไอ ซี พวกอะไรที่มันเสียหนักๆอ่ะอันนั้น จะไม่ซ่อมนะครับซ่อมก็ไม่คุ้มแล้วก็ไม่ทนด้วย นะครับ อันนี้ครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามามา เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องก่อน ตัวนี้เป็นกล่อง Rrw นะครับ กล่อง Rrw สตาร์ท ก็อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวผมเร่งดูนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Rrw ตอนนี้มันยังไม่ทำงานเกี่ยวกับระบบล้างวาล์วนะครับ หรืออาจรอบจะต่ำไปเดี๋ยวผมจะเร่งขึ้นอีก เห็นไหมครับระบบ ที่เขาบอกว่าเป็นระบบล้างวาล์ว Rrw มันจะทำงานที่รอบสูงกว่า N Pro คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะสูงกว่า N Pro มันถึงจะหมุนกลับไปที่ H ก่อนแล้วก็กลับมาตรงกลาง นะครับนี่คือจำไว้นะครับจำสังเกตไว้ว่ามันเป็นแบบนี้ ถ้าเร่งรอบต่ำๆมันมันมันจะไม่เลื่อนไปที่ H นะครับ ถ้าสูงหน่อยมันจะมันจะมันถึงจะเลื่อนไปที่ H เดี๋ยวผมจะเร่งรอบสูงขึ้น เดี๋ยวสูงขึ้นอีก เห็นไหมครับ มันมีระบบล้างวาล์ว แต่มันจะทำงานเป็นบางบางรอบบางจังหวะ นะครับนี่คือของ Rrw จำไว้นะครับระบบการทำงานของ Rrw เป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกล่อง N Pro ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล่อง N Pro นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่กล่อง N Pro เดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บนึง อ๋อตะกี้ผมลืมเดี๋ยวให้ดูตอนดับเครื่องก่อน เป็นกล่องยังยังคงเป็นกล่อง Rrw อยู่ ดับเครื่องจะค้างอยู่ตรงกลาง เปิดสวิตช์จะเลื่อนมาที่ L นะครับปิดสุด นะครับ เปิดสวิตช์อีกทีหลายๆทีก็อยู่ที่เดิมนะครับนอกจากเราสตาร์ทเครื่อง ครับโอเค โอเคแล้วเรามาเปลี่ยนกล่อง เอ็น โฟร์ กันเลย โอเค นะครับผมเปลี่ยนกล่องเป็นของ เอ็น โฟร์ แล้วรหัส หก จุด ดี รหัส ที่เขาตามหากันนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นสีสีตัวพิมพ์หมึกสีดำ เป็นกล่อง เอ็น โฟร์ นะครับ Rrw Rrw จะเป็นสีส้ม นะครับตัวนี้ตัวนี้เอามาเอาเอาเอาออกมาจากกล่อง Rrw คันรถรถ Rrw เลย นะ โอเคเรามาดูกัน เรามาดู ระบบการทำงานของ อ่า เอ็น โฟร์ กล่อง เอ็น โฟร์ นะครับ เดินเบาจะอยู่ตรงกลางเหมือนกัน ตอนนี้มันตั้งได้นะครับถ้าไม่ตรงกลางเราก็ขันตัวนี้ได้นะ ขันตัวนี้ขึ้นลงได้คลายน็อตล็อกตัวนี้แล้วก็ขันตัวนี้ขึ้นลงได้ ให้ให้มันเลื่อนไปให้มันอยู่ตรงกลางอ่ะ ผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องตรงกลางไม่ตรงกลางผมซีเรียสเรื่องมันเปิดสุดไม่สุด จะมี mark อยู่ จะมี mark อยู่ตรงนี้เปิดสุดไม่สุด ผมจะดูที่ตำแหน่ง mark แล้วก็ ผมจะใช้นิ้วล้วงเข้าไปใน port ไอเสียดูว่ามันเปิดสุดในตำแหน่งไหนเปิดปิดตรงตรงไหนผมก็ตั้งตรงนั้นนะครับ อ่าผมจะซีเรียสผมจะให้ความสำคัญตำแหน่งที่มันเปิดสุด ซะมากกว่าตรงกลางไม่ตรงกลาง ผมไม่ค่อยสนใจตรงนั้นนะครับโอเค ผมเร่งคันเร่งดูครับ กล่อง เอ็น โฟร์ นะครับตัวนี้กล่อง เอ็น โฟร์ เห็นไหมครับ มันจะทำงาน ในระบบล้างวาล์วที่รอบต่ำกว่ากล่อง Rrw ในระบบล้างวาล์วนะครับที่ที่เขาเรียกกันนะครับส่วนส่วนผมไม่ได้เรียกระบบล้างวาล์วผมจะเรียกระบบ รีพอร์ตไอเสียอาจจะเนื่องใน ระบบที่เขาเซตมายังไงผมก็อันนี้ผมไม่ลึกขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามหาคำตอบมาให้ ว่ามัน ที่มันเลื่อนกลับมา H ก่อนแล้วก็กลับมาที่ ตรงกลางเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรทางวิศวกรเขา ออกแบบมาแบบนี้มันมีเหตุผลเขาต้องมีเหตุผลนะครับ โอเค ดูกันอีกที มันจะทำงานในรอบที่ต่ำกว่า เพราะว่า จานไฟตัวนี้มันเป็นจานไฟของ N โป นะครับ การทำงานมันก็เลย smooth กว่าเมื่อใส่กล่อง N โป นะครับ มันก็จะมีระบบล้างวาล์วเหมือนกัน ทั้ง RW ทั้ง SP มีระบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้มันเป็นจานไฟของ N โป ตำแหน่งติ่งติ่งของ เอ่อสัญสิ่งที่ส่งสัญญาณเกี่ยวกับระบบวาล์วกับรอบเกี่ยวกับระบบวาล์ว ของ N N Pro มันจะ mark มันจะอยู่ตรงกลางของ RW ติ่งมันจะค่อนไปด้านหน้า ค่อนไปด้านหน้านิดนึงนะประมาณ อ่าที่ผมเคยวัดดูประมาณสองมิลนะเกือบเกือบสองมิล การทำงานมันก็เลยต่างกันใน อ่าในในรถคันเดียวกัน แต่ถ้าเราเอากล่อง RW ไปใส่ในรถ RRW มันก็จะทำงานในใน สมบูรณ์กว่า smooth กว่าในใน รอบที่เขาออกแบบมานะครับ สรุปแล้วก็คือ สรุปเลยนะครับ กล่อง RW กับกล่อง N โป มันทำงานคล้ายๆกัน แต่ระบบที่มันปิด อ่าที่ที่มัน อ่าหมุนไปเปิดสุดก่อนเป็นระบบล้างวาล์วอ่ะ ที่เขาเรียกเป็นระบบล้างวาล์วนะผมผมก็อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นระบบอะไร แต่ไม่น่าจะใช่ระบบล้างวาล์วหรือเปล่า คิดว่านะ ผมสำหรับผมนะครับ อาจจะเป็นระบบอะไรสักอย่างแต่ หรืออาจจะเป็นระบบล้างวาล์วที่เขาว่าก็ได้นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ศึกษามาให้เห็นไหมครับ สรุปก็คือ ถ้ากล่อง N โป อยู่ในจานไฟ N โป อยู่ในชุดไฟ N โป อ่ะมันจะทำงาน smooth สมบูรณ์ใน อ่าในระบบกลไกระบบดิจิตอลเอ่อระบบเขาเรียกอะไร ระบบดิจิตอลเนี่ยระบบ กล่องที่เขาออกแบบมาให้ เห็นไหมครับ ให้มันสมบูรณ์กับ ให้มันสัมพันธ์กับ รอบเครื่องสัมพันธ์กับอัตราการ กินน้ำมันส่วนผสมน้ำมันต่างๆ เพราะว่าเสื้อ N โป พอร์ตไอเสียจะกว้างกว่า RW แล้วคาบู N โป จะโตกว่า คาบู N โป จะยี่สิบแปดลูกเร่งสามสิบ นะครับนมหนูก็ต่างนมหนูก็สี่สิบสอง หนึ่งห้าสองส่วน RW เป็น อ่า อ่าน่าจะยี่สิบหกมิลนะครับยี่สิบหกมิล สี่สิบสอง หนึ่งสามแปดนะครับต่างกันก็หลายเบอร์อยู่หนึ่งสามแปดกับหนึ่งห้าสองนี่ถือว่าหลายเบอร์เลย นะครับ ระบบวาล์วก็ก็เลยต้องต่างกัน แล้ว คาบู RW มีเจ็ตด้วย นะครับมีรูเจ็ตด้วยจ่ายน้ำมันเพิ่มในรอบสูงด้วย นะครับระบบตรงนี้เขาก็เลยออกแบบมาไม่ให้มัน อ่าให้มันสมบูรณ์กับรถแต่ละคัน แต่ละระบบแต่ละรุ่นนะครับ ถ้าเป็น N Pro ระบบล้างวาล์วเนี่ยจะทำงานในรอบที่ คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ กล่องใบนี้นะครับ จะทำงานที่รอบต่ำกว่า เพราะมันเป็นจานไฟของจานไฟของ N Pro ติ่งติ่งส่งสัญญาณระบบไฟของไอ้ระบบวาล์วของ N Pro อ่ะมันจะ มันจะเหมาะสมกับกล่องของมัน ส่วนเมื่อเราเอากล่อง Rrw มาใส่ในรถ N Pro มันก็จะทำงานระบบล้างวาล์วหรือระบบ การเปิดน่ะ มันจะต่างกันนิดนึง Rrw จะทำงานระบบ ที่มันเลื่อนเข้ามาตรงตรง H ก่อนค่อยมาตรงกลางอ่ะ จะทำงานในรอบสูงกว่า เพราะว่าติ่งของ N Pro มันอยู่ อ่ามันอยู่ มันอยู่ต่ำกว่า นะครับ มันอยู่ต่ำกว่า มันอยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันคือสมมุติตรงนี้ติ่ง ตรงตรงนี้ mark นะครับ ของ N Pro มันจะอยู่ตรงนี้ แต่ของ Rrw มันจะเลื่อนไปด้านหน้า นิดนึงนะครับ ประมาณสองมิลที่ผมเคยวัดนะประมาณนะครับ การทำงานมันก็เลยต่างกัน ส่วนเปิดรอบสูงรอบต่ำเปิดก็คล้ายๆกันประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ที่เริ่มเปิด บางคันกล่องสมบูรณ์หรือกล่องเสื่อมมันก็จะทำงานต่างกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ผมลองแล้วมันก็จะเริ่มประมาณ ห้าพันห้าร้อย เริ่มกระดิก ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับ หกพัน มันก็เริ่มเปิดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะหาข้อสรุป เรื่องการเปิดปิด ตำแหน่งวาล์วและรอบเครื่องมาให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ มันมีตารางมีกราฟของมันอยู่ สรุปแล้วมีระบบล้างวาล์วทั้งสองกล่อง ทั้งสองรุ่น Rrw และ เอส พี นะครับ อันนี้ก็ไขข้อข้องใจที่เพื่อนๆ เอฟ ซี โทรมาถาม ทักมาถาม inbox มาถามเรื่องระบบล้างวาล์วว่า N Pro ไม่มี Rrw มี จริงๆมันมีนะครับ มีมี นะครับ มีมี อันนี้มี ก็คือเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ประมาณนี้เลย นะครับ ถ้าเอากล่องแล้วมีคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือเอาจานไฟ Rrw มาใส่ใน N Pro มันจะจี๊ดขึ้นไหม มัน มันจี๊ดขึ้นครับ เพราะว่าตำแหน่งไฟ ของ Rrw มันแก่กว่านิดนึงครับผม แก่กว่านิดนึง เวลาเรา เร่งมันจะได้ต้นคันเร่งที่จัดกว่า ต้นคันเร่งที่ดีกว่า แต่ ปลายก็เท่าๆกันนะครับ ปลายเท่าๆกัน นะครับ ไฟแก่ก็อาจจะหัวเทียนละลายลูกทะลุได้นะครับ ของ N Pro ไฟอาจจะไม่แก่ในรอบต้น นะครับ รอบกลางอาจจะแก่กว่า แล้วก็เสถียรกว่าในรอบปลายนะครับ สังเกตดูคอยไฟต่างๆ ตำแหน่ง ตำแหน่งติ่ง ที่ล้อแม่เหล็กต่างๆนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมนี่คือระบบการทำงาน ของ N Pro และ Rrw ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับประมาณนี้อะไร ที่ผม อธิบายไปผิดถูกยังไงก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับ โทรถามเข้ามาได้โอเค สำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝาก ติดตามไว้นะครับสวัสดีครับ